ไม่มีของสั่งเลยแม่ ถ้าเกิดอยู่ในเนี้ยจะเป็นของสั่งมา โอ้โห ยังไม่หมดเว้ย
<laughs> ยังมีจุดทั้งสามจุดเลย
ดูขี้เถ้าไหมเห็นขี้เถ้าไหม
อืม
เห็นไหมดำๆอ่ะ
ดำสี่ห้าจุดนะเยอะแยะยังออกไม่หมดเลย
อืม นี่ค่ะสามครั้งนะ
อืม
ของแม่คือไม่มีของสั่งที่เขาแบบว่าเขาทำอ่ะ เขาแบบทำมนต์คาถาที่คนสั่งให้มาอยู่ตัวแม่ไม่มี
อืม
แต่ว่าไปลงเพลงพัดเยอะเลย
อืมมีพวกผีตามตามมา
ใช่
ตามภเวสี
นั่นนะดูดิ ดูดิ
เนี่ยเป็นก้อนเลยอันนี้แตกอันนี้มีชิ้นเดียวอันนี้มีสามอันสี่อัน
เออ แล้วก็ผงอีก
มันคือพวกนี้แหละมหัศจรรย์เนอะมาได้ยังไง
ในไข่ยังมีเลยเป็นน้ำมัน
นะมีจุดหนึ่งจุดเก้า
เป็นน้ำมัน
แต่น้ำมันรอบรอบรอบยังมีอยู่
ใช่
โอ้โหในนี้ยิ่งน่ากลัวใหญ่เลยลูกใหญ่เนี่ย
อืม
อืม
เห็นชัดนะเห็นไหม เห็นเป็นผงไหมมาแม่เห็นผงไหม
อืม เห็นเต็มเลย
ผงเต็มเลยเห็นยัง
เนี่ยก้นนู่นเนี่ยในแนวทัศน์เนี่ย
เออ เนี่ยผงกระดูกผีไตโหงน่ะน่ะที่แม่ไปนั่งตรงเมนน่ะ
ในตุ๊กตา อืม
เนี่ยเห็นไหม เห็นยัง
อยู่อยู่ก้นเต็มเลยเนี่ยอืม
อืม ยังยังมีเหลืออยู่เลย
ไม่มีจุดไข่
มีมีจุดอยู่
ไข่ อ่ะพี่อาร์ตถ่ายอ่ะ
นั่น ออกไปแล้ว
อืม อืมแล้วก็มีจุดอยู่นะ
อุ้ยแม่สายตาดีจัง
มองเห็นนะ
อืม
จุดสองจุดอะ
อืม
เห็นขี้เถ้าไหม
เห็น
เยอะไหมแม่
เยอะเยอะเยอะหลายจุด
เที่ยวนี้เยอะเลยอ่ะ
อืม
เยอะกว่าเมื่อกี้อีกเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เงาใช่ไหม
ไข่ไข่ข้าวแล้วมี
ไม่ใช่เงา
มีผง
เยอะเลยเนาะ
แค่นี้เหมือนเยอะเลยเนาะแม่
อืมเยอะ
เจ็ดเจ็ดจุดจุดเยอะ
อืม
เจ็ดจุดดำๆมันเนาะเต็มเลยเนาะ
อืม เนี่ยอยู่ไข่แดงก็มีนะแม่
อืมไข่แดงเป็นจุดดำ
เป็นจุดจุดจุด
ๆอันนี้เราขยายใหญ่มองเห็นชัด
นี่มีเลือดด้วย
อืม
ที่เท่าก็มีข้างล่าง
อันอันลูกเล็กก็เยอะ ลูกเล็ก
อืม เห็นไหมแม่เนี่ยขี้เถ้าตรงนั้นเลย
ต้องมาดูดิอ้วน
อืม
ผงกระดูกผีตายโหงเนี่ย
เนี่ยจะได้เห็น ยังเห็นไข่แดงไหมเป็นจุดๆขาวๆอ่ะ
นี่
อืมอืม
นี่อะไรนะ
อันนี้ดูชัด
เหมือนเลือดเลยแม่
อืม
ไม่มีข้างใน นี่พลิกดูสิเจออะไรไหม นี่ นี่ ฝังอยู่ข้างใน นี่
มีจุดตรงนั้นนะ
เนี่ยฝังอยู่ข้างในเนี่ย
อืมมีจุด
ผงกระดูกทั้งนั้นเลยเนี่ยนี่นี่กระดูกนะ
เนี่ย
ใช่ กระดูกเศษกระดูก
มันมาได้ยังไงเนี่ย ลมไปลมพัด
ลมเพลมพัด
พี่วินบอกขนมาจากวัด
อืม
แปลกประหลาดมันก็จะตามมาแต่แม่คนเดียว
พี่วิน
คนอื่นก็มีที่เขาเจ็บๆอะไรอะไรเขาไม่รู้
เออ
เราไม่รู้ตัว
ใช่
เออ
เขาเนาะ
เขานึกว่าเป็นโรคคนแก่นะแม่
ใครที่เจ็บหัวเข่าอ่ะเออ
อืม
ใช่ทั้งนั้นแหละที่เจ็บหัวเข่าอ่ะแม่
ตามมาเกาะอย่างนั้นอ่ะ มีน้อยแล้วมันยังมีเจือจางไหมเนาะ
นี่ถ้าทำอีกก็ออกอีกอ่ะ
อืม
ของแม่อะ
มันออกไม่หมด
เออ เดี๋ยวต้องถ้าเจ็บอีกก็ทำอีก
อืม ไปเถอะไปให้มันหมดอย่ามาเกาะมาอะไรกันเลย เราไม่เคยคิดร้ายคิดอะไรกับใคร
ดูดิ
มันเราฝันอ่อน
ก่อนทำเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนตอนมาก่อนปวดหัวเข่าปวดขาอันนี้สบายตัวเบาตัวหาย
อืม ตอน
นิ้วเนื้อก็หายปวดหายอะไรตัวเบาตัวสบายตัวเลย หมอทำเก่งมาก ดีใจที่ได้มาทำ บอกทางบ้านด้วยนะที่ฉันมาหาแม่ครูเนี่ยฉันปวดหัวเข่าเจ็บนิ้ว ปวดหัวเข่ามากๆเลยเขายังชั่วเบาแล้วทางบ้านมีใครมาหาหมอก็ให้มานะฉันหายฉันเชื่อถือจริงๆเลยอ่ะ ขอให้ทุกคนมาร่วมกันนะ